สวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้พามาชมนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับก็ใกล้จะตัดได้แล้วนะครับ ก็ กำหนดตัดน่าจะเป็น สิ้นเดือนนะครับแบบเกินเหลือๆเลยนะฮะเพราะว่าทุเรียนนั้นผิว เนื้อนั้น เริ่มเข้าสีนะฮะประมาณ 27-28 นะครับน่าจะตัดได้นะฮะ เนี่ยนะฮะ ก็ผิวก็จะออกแห้งๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะหนามก็จะเหี่ยวๆย่นๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ก็ไซส์สวยนะครับ แปลงนี้ของเพื่อนต่อต้นนะฮะ นี่นะถ่ายมาให้ได้รับชมกันใกล้ๆแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะฮะที่รอเวลาตัดนะครับเนี่ยนะครับ ก็ปีนี้ก็ เหมือนเดิมครับทำค่อนข้างยากฮะ ไซส์ทรงนั้นก็ ต้องเอาสวยต้องเน้นสวยด้วยนะครับก็ถึงจะได้ผ่านเป็น AB เป็นเบอร์ C นะครับ มีบางต้นครับที่เนื้อใช้ได้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตัดออกไปนะครับ เพราะว่า จะรอ แบบพร้อมกันทีเดียวนะครับจะได้ตัดแล้วตัดทีเดียวหมดนะครับไม่ต้องมาสองขยักสามขยักนะครับ รอเนื้อนะครับรอให้เนื้อดีก่อนนะครับถึงจะค่อยตัดไปขายนะฮะเดี๋ยวไม่งั้น ตัดเนื้อลึกเกินไปเดี๋ยวคนกินไม่ได้ครับลำบากครับ เราต้องเอาทุเรียนแก่นะครับ ทำทุเรียนแก่นะครับ ยามเย็นครับวันนี้ก็เข้ามาตัดหญ้าอยู่แปลงของเพื่อนต่อต้นนะฮะ ชื่อคล้ายกันครับชื่อต่อต้อมเหมือนกันครับอันนี้ต่อต้นนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่ครับ ก็ไซส์ทรงก็ค่อนข้างที่จะพอใช้ได้นะครับเนี่ยนะฮะก็กลมๆนะครับ4 ภู 5 ภูนะครับ เนี่ยนะฮะ เล็กๆอย่างนี้ก็มีนะครับเนี่ยนะอันนี้โตไม่หลอดนะครับเป็นเบอร์ดอกๆไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมี แน่นอยู่บนยอดแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าไซส์สวยนะครับหลุดจัมโบ้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นะครับเดี๋ยวพาไปชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับตอต้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปในของตอต้นนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็วุ่นๆอยู่กับงานนะครับตัดทุเรียนด้วยนะครับ โอ้ด้วยความที่เราไม่มีตังค์นะครับก็ต้อง ออกไปรับจ้างเขาตัดทุเรียนด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยที่จะมีเวลานะครับ นี่นะ ที่สวนต่อต้นเองก็ยังไม่ได้ตัดครับเพราะว่า ยังไม่มีเวลาเหมือนกันครับ ก็พอดี วันนี้หยุดตัดทุเรียนก็เลยมาตัดหญ้าที่แปลงนี้ต่อนะครับเนี่ยนะก็เลยทำให้ ไม่ค่อยมีเวลามาก ที่จะไปยังไม่มีเวลาไปเดินดูของตัวเองครับทั้งที่ มีลูกอยู่นะครับแต่ก็มีน้อยเหลือเกินนะ ปีนี้ที่สวนต่อต้นนั้นแย่นะครับ ของเป็นตันนะครับเหลือแค่ ไม่กี่ร้อยโลครับเพราะว่า ใบอ่อนนั่นก็มา รับมาตอนลูกยังไม่เท่ากับป๋องนมนะครับมันก็เลยทำให้ เกิดการหลุดร่วงนะครับปีนี้ทุเรียนเลยน้อยเลยนะครับนี่นะฮะ มีแต่ชุดนี้นะครับที่รอดนะฮะ แต่ชุดนี้รอดก็มีน้อยเหลือเกินนะครับ มีชุดนี้เยอะๆยังพอหน่อยนะฮะ เนี่ยนะมีน้อยเหลือเกินนะ เหลือแค่ไม่กี่ร้อยโลก็ไม่พอเลี้ยงพ่อแม่นะครับนี่นะฮะ ก็ สู้กันใหม่ครับต้องไปสู้กันใหม่ปีหน้านะครับแต่ปีนี้ก็ หลายๆสวนอาจจะมีชุดนี้กันเยอะนะครับแต่ที่สวนต่อต้นนั้นเหลือแค่ไม่กี่ร้อยกิโลแล้วฮะ จากที่ว่าน่าจะได้เป็นตันๆนั่นนะครับ นี่แหละครับทำสวนทุเรียน ต้องแข่งกับภัยธรรมชาติด้วยนะครับ อยู่ที่เราเตรียมความพร้อมมาดีขนาดไหนนะครับ นี่นะอันนี้ของเพื่อนต่อต้นนะครับนี่นะ ก็แก่ดีครับแก่ดีผิวเผาแห้งดีนะครับเนี่ยนะฮะ แหมเนื้อเนี่ย ได้ทานอร่อยเลยนะครับเนี่ย นี่นะ แห้งดีแล้วนะครับนี่นะ ทำสวนมายังไม่ได้กินทุเรียนเลยครับ เพราะมันยังไม่มีสุกให้เลยนะครับเดี๋ยวเย็นนี้ต้อง ตัดกระดุมนะครับเดี๋ยวพาไปดูกระดุมก่อนครับ เดี๋ยวต้องตัดกระดุมไปบ่มกินสักลูกนึงฮะ เพราะว่าถ้าบ่มกิน จะได้รสชาติที่หวานมันและอร่อยกว่าเรากินหล่นนะฮะ อันนี้ก็เหลือชุดแบบหลังๆแล้วหางๆแล้วนะครับหลังจัดเลยนะครับหางๆก็ลูกไม่โตนะครับก็ลูกประมาณนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะไซส์นี้นะ ก็ตะมุตะมิน่ารักดีนะครับมีหลายภูอยู่นะฮะเนี่ยมีหลายเม็ดอยู่นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ยฮะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่แล้วนะครับนี่ เอาไว้บ่มกินได้ครับเอาไว้บ่มกิน เนี่ยนะฮะเนี่ย แห้งๆครับ เอาไปบ่มสัก2 วันสุกเนี่ยกำลังกินเลยครับหวานมัน ได้รสชาตินะฮะ ยามเย็นนะครับ อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะถือมือเดียวนะฮะ วันไหนที่จะถ่ายคลิปนี่ก็ลืมเอาขาตั้งกล่องมาได้ทุกรอบนะครับ จะถ่ายตอนตัดทุเรียนให้ได้รับชมก็ ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้นะฮะต้องรีบตัดกันนะครับ นี่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับตอต้นด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็เอาแบบเรียลไทม์กันเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ใกล้เวลาตัดแล้วนะครับ น่าจะประมาณ27-28นี่แหละครับ อาจจะได้ตัด ทุเรียนชุดนี้นะฮะ ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้นต้องขอตัวไปก่อนนะครับเพราะว่า ก็ เย็นแล้วนะครับต้องเดินทางกลับบ้านอีกนะครับ นี่ฮะตัวนี้ดกฮะ ตัวนี้ดกมากเลยครับนี่ นี่ฮะ